นับเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนต่อยอดแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวาง โดยเป็นการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยเชิงนวัตกรรม โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนา ระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์และสำนักงานกปร.ดำเนินงานวิจัยและพัฒนาให้ได้นวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพจากพืชสมุนไพร สร้างโอกาสและทางเลือกเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพจากสมุนไพร สนับสนุนวัตถุดิบพืชสมุนไพรในพื้นที่ดำเนินงานเพื่อใช้ในการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพ การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตอบสนองผู้บริโภคที่ผลิตขึ้นได้เองในประเทศ
วันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญประการหนึ่งนะครับคือการที่จะ ทางสร้างนวัตกรรมขึ้นมาจากฐานการผลิตวัตถุดิบอะไรต่ออะไรของเราที่มีอยู่สามารถเพิ่มทั้งมูลค่าทั้งประโยชน์นะครับและคุณภาพชีวิตของประชาชนได้เป็นอย่างดีด้วยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่สามหน่วยนี้จะเดินไปข้างหน้าอย่างเป็นระบบเป้าหมายปลายทางที่สมเด็จพระชนกาธิเบศรตลอดจนกระทั่งรัชกาลที่สิบได้รับสั่งไว้คือประโยชน์สุข นะครับของมหาชนชาวสยามนั่นเอง
ผลจากการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ จะเป็นโอกาสสร้างทางเลือกใหม่ในการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรและประชาชนที่สนใจ ปลูกหญ้าแฝกและพืชสมุนไพรเป็นวัตถุดิบ เพื่อผลิตเป็นเวชภัณฑ์ โดยสำนักงานกปร.จะผนึกพลังกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์สาขาโครงการต่างๆ ที่มีความพร้อมสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชน และสามารถบรรลุผลตามเจตนารมณ์ของการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันต่อไป